แล้ววันนี้ก็อยากจะ challenge พิธีกรด้วยความที่ตัวผมเองเนี่ยก็เพิ่งมาเล่นที่นี่ครั้งแรก
ค่ะ
แล้วก็จะให้ทุกคนเนี่ยครั้งแรกไปพร้อมๆกัน
มีเรื่องดีๆมากมายที่สร้างชีวิตและสร้างความหวัง ไปเราไปด้วยกัน ตามเรามา Follow us
รถมือสองคุณภาพเหนือราคาต้อง Panda Speed Deco Wall Designer ดีไซน์ผนังบ้านให้ฟินเต็มความรู้สึก คิดจะซื้อทองต้องห้างทองจินหัวเห่งเยาวราช โคเวตครบเครื่องเรื่องเชื่อมตัดเราสันทัดเรื่องเครื่องมือช่าง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่รายการ
Follow Us
ตามเรามา
วันนี้ฟินโอ้ happy
ทำไมวันนี้ถึงฟินเนี่ยถามก่อน
วันนี้มันฟินเพราะว่าเรื่องของสถานที่เพราะบรรยากาศมันดีมากแต่พี่การได้เป็นไม่รู้ว่าฟินเรื่องอะไร
ไม่คือปกติเวลาเราเจอเนี่ยในรายการใช่ไหมเจอเจมส์แล้วต้องตากแดดหรือว่าร้อน
คุณผู้ชมครับวันนี้เจมส์กลายเป็นหมานะครับผมบอกเลยหมาเลย
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าทำไมพี่เจมส์ถึงพูดอย่างนี้แต่ที่แน่วันนี้เราได้รับเกียรติจากต้องบอกว่าเป็นผู้บริหารหรือว่าบอส
บอสสุดหล่อแล้วคุณผู้ชม
ที่เป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าหรือว่าตัวสินค้าที่กำลังเป็นกระแสนิยมในตอนนี้
ถูกต้อง
เนาะแต่ว่าที่มากกว่าความร้อนแรงของกระแสของสินค้าก็คือพี่เจมส์แหละอะ
อย่ามาเลี้ยงกลับมาอย่าเลี้ยงกลับมาทางนี้
แขกรับเชิญในรายการดิฉันแบบ
พึบพับมาก ไปเจอเขาไหม
ไปเจอเขาดีกว่า
ไปครับคุณผู้ชมตามมา
คนดูดีคู่กับอีไล extreme ก็ต้องแบบผมนี่แหละครับ
คุณผู้ชมขาวันนี้บอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากๆกับแขกรับเชิญของเรานั่นเองค่ะ
กระดีกระดามากๆเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมเข้าใจแล้ว
ยังไงคะ
ผมเข้าใจทุกอย่างแล้ว
เข้าใจแล้วใช่ไหม
รู้ว่านี่เจมส์หอนครับผม
สวัสดีเป็นทางการดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมให้รู้จักกับบอสกา
ค่ะ
นี่ ข้างหน้าเสือยาวเลยนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้เกริ่นไปแล้ว
ค่ะ
ว่าท่านมี product ตัวหนึ่งที่จะแนะนำให้รู้จัก แต่ว่าวันนี้เราสนใจในไลฟ์สไตล์ของท่านมากกว่าทำไมถึงนัดพวกเรามาที่นี่
ก็ด้วยความที่ตัวผมเองครับชอบออกกำลังกายอยู่แล้วชอบกิจกรรมกลางแจ้งอยู่แล้ว แล้ววันนี้ก็อยากจะ challenge พิธีกรด้วยความที่ตัวผมเองเนี่ยก็เพิ่งมาเล่นที่นี่ครั้งแรก
ค่ะ
แล้วก็จะให้ทุกคนเนี่ยครั้งแรกไปพร้อมๆกันจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
เอาตรง
เปิดซิงพวกเราห้องกัน
จริงฮะ
เราจะถูกใจนะ
จะบอกว่าพอวันนี้เนี่ยพอเจอ challenge แบบนี้เนี่ยตอนแรกคิดว่าเฮ้ยเอาไงดีวะสักครั้งใช่ไหม
ไม่ยากก็แค่ว่ายน้ำเฉยๆป่ะ
ไม่ว่าอย่างเดียวครับจะต้องมีเล่น surf เหมือนด้านหลังนี่เลย
อันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
Wake
ประเด็นคืออะไรรู้ไหม
เออ
กระดานของรับน้ำหนักไหวใช่ไหม ไป
ไปเลยเหรอ
ที่งี้ทำเป็นกลัวกูเห็นเป็นลงไร่ลงนากันไม่กลัวเลย เดิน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 
ตามมาดีกว่า
เชิญครับเชิญครับ
เห็นเบนจี้แล้วแบบว่ากรี๊ดกร๊าดมากเลยคุณผู้ชมขาแต่กิจกรรมวันนี้เนี่ยบอกเลยคุณผู้ชม
เบนจี้ด้วย
เราจะพาคุณผู้ชมมาเล่นกีฬาทางน้ำ
ครับผม
เรารู้ว่าเจมส์ชอบ
เล่นน้ำชอบเล่นน้ำ
แต่ก่อนที่เราจะมาเล่น wakeboard คุณผู้ชมขาเรามาทำความรู้จักกับบอสการ์ดกันหน่อยดีกว่า
นี่นะครับ
กินน้ำกินหนาก็ต้องรู้จักเขาหน่อยใช่ไหม
จะมาทำความรู้จักกับน้องบอสขอถามเลยแล้วกันครับแน่นอนครับบอสของ
ค่ะ
BP Serum เนี่ยได้ทราบมาคือมีกันถึง 8 คนเลยทีเดียว
ค่ะ
ใช่ครับ
น้องก๊าซเป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ครับ
ซึ่งที่ทราบมาคือแต่ละคนเนี่ยที่ 8 คนมารวมตัวกันในสมาพันธ์นี้ มีความสามารถไม่เหมือนกัน
ครับผม
วันนี้ได้เจอก๊าซทั้งที
ครับ
น้องก๊าซถนัดเรื่องอะไรครับ
ผมได้ถนัดในเรื่องของการบริหารการเงิน การบริหารจัดการนะครับผม แล้วก็ก่อนหน้าที่จะมาทำ BP เนี่ยผมเป็นคนสอนด้านการลงทุนในทุกๆรูปแบบเลย
เล่นหุ้นอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยเหรอ
ได้หมดทุกไม่ใช่แค่หุ้นอย่างเดียวนะครับ ทุกรูปแบบเลยทั้ง
คริปโตด้วยไหม
ได้หมดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผม
ฝากพี่ด้วย
แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำเป็นหลักแล้ว ตอนนี้ทำ BP เป็นหลัก
แน่นอนนี่ของ
ก็คือเป็นพี่เลี้ยงได้
แน่นอน ถูกต้องถูกต้อง
ใช่
ซึ่งการ match บอสก็แบบรู้สึกแบบงงๆนิดๆแต่ว่าเฮ้ยแต่มันคือความสมที่กลมกลืนเหมือนกันเนอะ
ใช่
เพราะว่าอย่างบอสดิวที่เราเจอท่านก็ถนัดเรื่องของการตลาดออนไลน์
ค่ะ
อย่างบอสเองอย่างบอสการ์ดเองก็ถนัดเรื่องของการเงิน
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้เราเลยอยากจะถามครับว่าถ้าเกิดเป็นส่วนการลงทุนหุ้นถ้าเปรียบเทียบนะฮะกับการทำแบรนด์อย่าง BP อย่างเงี้ยครับมันแตกต่างกันไหมอะครับ
ที่จริงมันแทบจะเหมือนกันเลย แตกต่างแค่ในเรื่องของรูปแบบการทำงาน
ค่ะ
นิดหน่อย คืออย่าง BP เนี่ยมันเป็นสินค้าที่จับต้องได้เราเห็นชัดเลยว่าเราทำแล้วเราได้เลย
ครับ
แต่ว่าในส่วนของการลงทุนเนี่ยมันต้องอาศัยความรู้
ค่ะ
อาศัยความเข้าใจอาศัยดวงด้วย หลาย ๆ อย่างรวม ๆ กัน แต่ว่าในส่วนของอันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมทำแล้วผม happy ตรงที่ตรงผมได้สนับสนุนตัวแทน คือเวลาเราสอนเขาอะครับหรือว่าให้ความรู้เขาในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับสินค้า
ค่ะ
เขาเอาความรู้ของเราเนี่ยไปขายคือขายยังไงก็ได้เงิน แต่ในขณะที่ก่อนหน้านี้ที่ผมสอนเทรดหุ้นน่ะบางคนต่อให้ผมสอนดีแค่ไหน บางคนถ้าจังหวะเขาไม่ได้หรือว่าเขาวางแผนผิดพลาดอย่างเงี้ยก็ถือว่าก็อาจจะมีโอกาสขาดทุนได้อย่างเงี้ยครับ
มันก็ว่าในเรื่องของแบบความเสี่ยงด้วยนะ
เหมือนในสิ่งที่เราถนัดอ่ะแล้วก็สุดท้ายพอมาจับให้เป็นตัว product อ่ะ
รูปธรรม
มันก็เลยไปต่อได้
ถูกต้องครับผม
ค่ะจริงๆถามหน่อยดีกว่า แล้วอย่างที่เราในเรื่องของการคาดหวังเนี่ย เราคาดหวังเพื่อในตัว product เนี่ยเพื่อแสดงให้เห็นอะไรยังไงบ้างไหมครับ
สิ่งที่ผมคาดหวังเลยนะครับ คือผมคาดหวังอยู่ 2 เรื่อง
ค่ะ
เรื่องแรกคือผมเหมือนได้สร้างตัวแทน ที่เขาสร้างคนใช่ครับทำให้เขาแบบคือผมเนี่ย
สร้างคน
training ฟรีนะ
ค่ะ
สอนยิง ad สอนอะไรคือใครเป็นตัวแทนของกับเราเนี่ยครับเราสอนยิง ad TikTok
ค่ะ
Facebook ทุกอย่าง
ยิงอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ใช่ครับเป็น
คนละยิง
คนละยิงคนละยิงฮะ
อ๋อถ้าอยู่กับบอสการ์ดก็คือคุณผู้ชมหานอกจากจะสร้างอาชีพไปแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
คุณจะได้ความรู้ใน skill
ถูกต้องครับ
ในเรื่องของการเป็นแม่ค้าออนไลน์
ถูกต้องครับผมก็คือถ้าสนใจอะครับผมก็เข้ามาเป็นแค่มีของกับเรานิดไม่ว่าตั้งแต่
ค่ะ
10 ขวดขึ้นไปอะครับเราสอนฟรีหมดเลย
ใช่เปิดบิลสต็อกกัน
ไม่ต้อง
เป็นบ้านเป็น
คือแค่มีเงินหลักพันก็ได้แล้ว
อ๋อ
ใช่ครับผม
จริงเบนจี้รู้ไหมว่าเวลาเป็นแม่ค้าอะไร บางคนคิดแค่ว่ามาถึงลงออเดอร์ถ่ายรูปโพสต์ไม่ใช่มันต้องมีรายละเอียดมากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมในเรื่องของการทำคอนเทนต์เรื่องของการขายปลีกขายส่งอะไรมีทุกรูปแบบหลายอย่าง
ลึกซึ้งกว่าเยอะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องอยากสร้าง Product ดีๆให้ที่จับต้องได้ เพราะว่าราคาต่อขวดเนี่ยไม่แพงเลยครับ
ค่ะ
1,900ป่ะฮะ
199เอง
199
แล้วไปดูที่ไหนมาวะ
บวกศูนย์
ไม่คืออย่างที่บอกว่าตอนนี้มันเป็นสินค้าที่กระแสมากๆ แต่เราไม่ได้แค่ทำให้กระแส แต่มันเน้นในเรื่องของคุณภาพคุณภาพ
ใช่ใช่ครับผมคือเป็นราคาที่จับต้องได้และเห็นผลจริง
ถ้าในมุมมองของการนะคาดหวังในส่วนตัวของบอสหรือทางคนทำแล้วอะ
ครับ
แล้วถ้าเราจะถ่ายทอดไปถ้าเปรียบเทียบสองอาชีพที่เราทำมาอย่างเช่นเรื่องของการเล่นหุ้น
ค่ะ
กับเรื่องของการทำ product ถ้าพูดถึงความหวังเนี่ยครับมีเรื่องที่แตกต่างกันไหมฮะ
อ๋อในเรื่องของความหวังเนี่ยคือการสอนด้านการลงทุนเนี่ยเขาจะคาดหวังว่าเขาจะได้กำไรแน่ๆจากเรา แต่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้มันมีความเสี่ยง แต่ในขณะที่ถ้าเป็น Product ตัวนี้ครับอย่างน้อยๆก็มีสินค้าที่ได้ใช้แล้วขายได้แน่ๆ เพราะว่าเราทำการตลาดหนักมาก คือแล้วเรามีระบบการจัดการสินค้าที่ดีอะครับมันทำให้สามารถดันของออกจนหมด
ครับ
ใช่ครับผมแล้วรู้สึกว่าทำตรงนี้happy กว่า
ครับ
ใช่
คือจริงๆอยากจะสื่อสารนิดนึงอะนะบางทีแบบเฮ้ยคุณมาขายของกันหรือเปล่าอีกแล้วขายอีกแล้วขายอีกแล้วอย่างเงี้ยเรากำลังจะสื่อสารว่าเฮ้ยบางทีอะเราแค่เจตนาว่าอยากจะนำเสนอสิ่งดีๆอะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่สื่อสารแบบนี้เอ๊ะคนจะได้ใช้สิ่งดีๆหรือเปล่า
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าโอเคถ้ามาเที่ยวเราทั้งที
ค่ะ
งั้นบอสรบกวนติดสิ่งดีๆมาฝากเราด้วย
ใช่
นะครับเราน่าจะพร้อมแล้วแหละ
ครั้งแรกพร้อมกันหมดเลย
แล้วถ้าเกิดใครที่สนใจ
ลงพร้อมกัน
เดี๋ยวรอหลังจากที่เราเล่นเสร็จเดี๋ยวเราแนะนำให้ว่าซื้อได้ช่องทางไหนบ้าง
ครับผม
พร้อมไหมครับถ้าพร้อมเราไปเล่น wakeboard กันดีกว่าครับ
ตามเรามา
เอาละครับหมวกพร้อมเสื้อชูชีพพร้อมครับผม
ช่วง Click Follow by Deco Wall Designer Deco Wall Designer ร่วมกับงานสถาปนิกจัดกิจกรรมสุด Exclusive การประกวดชุดจาก Wallpaper เพื่อส่งเสริมความคิดและไอเดียของกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ ที่มีทั้งความสามารถและพรสวรรค์ที่พร้อมจะรังสรรค์ผลงานให้เป็นที่ประจักษ์และนี่คือผลงานของผู้ที่รับการคัดเลือกทั้ง 15 ทีม
สนับสนุนช่วงโดย Deco Wall Designer
เอาละครับหมวกพร้อมเสื้อชูชีพพร้อมครับผม
ค่ะ
ต่อไปเป็นการเลือกบอร์ดครับ
เลือกบอร์ด
โอเค มีสองแบบก็คือ kneeboard กับ wakeboard
Knee board กับ wake board
ใช่ครับผมคนที่
Knee board นี่คือเป็นเข่า knee เข่า
ใช่ครับเป็นบอร์ดนั่งคุกเข่าเป็นบอร์ดเริ่มต้นที่เราต้องเล่น
ค่ะ อ่า
แล้วก็คนที่เคยเล่นผ่านตัวนี้มาแล้ว แล้วก็จะเป็น wakeboard
งั้นผมมาทางนู้นเลยครับลูกพี่ขอบคุณครับอาจารย์
อ๋อ
เอาอันที่ง่ายที่สุดมาให้เป็นนี่
ค่ะ
โอเคครับ
ไอะอย่างบอส
อย่างบอสเอาไหนฮะ
แต่ผมไม่เคยเล่นแต่ว่าอยากลองยืนเลย wake เลยได้ใช่ไหม
เออ
มันใจ
ได้ครับ
คนมันใจ
ได้
วัยรุ่นมันใจอ่ะ
ครับถ้าอยากยืนเลย
อ่า
นี่ครับ
อ๋ออย่างเราก็ต้องนั่งแหละทั้งนั้นน่ะ
ครับ
นะพี่โฟกัสยังไง
ต้องดีต้องดี
ตรงนี้ก็นั่งนะ โอเค
โอเคมา
นั่ง
อ่ะนี่เลยคุณผู้ชมขา
นี่ครับ
เพราะว่าเราสามารถอยู่บนนี้ได้ไหม
อันนี้ก็พร้อมแล้วป่ะฮะหรือว่าต้องมี
ไม่ได้
safety อื่นก่อน
มีเรื่อง safety ครับก็คือเวลาเราตกน้ำเวลาเราขึ้นมาเราต้องรีบหันหลังดู
ค่ะ
เราไม่ได้เล่นคนเดียวทั้งบึงเราเล่นส่วนรวม
ครับ
ขึ้นมามันจะมีคนกับ handle เปล่าก็คือเชือกเปล่าที่เราเห็นที่เด้งๆอยู่
ครับ
เห็นไหมครับ ถ้าเห็นมันจริงๆคือเห็นคนถ้าไม่ปลอดภัยยังไง ให้เราดำน้ำหนีลงไปเลย
อืม
ดำน้ำไปสัก3 วิขึ้นมาอีกทีนึงหันหลังดู
อืม
ถ้าปลอดภัยแล้วค่อยหาบอร์ดตัวเองเอาบอร์ดกลับมาทุกครั้ง
อืม
ครับ
อืม
หมวกชูชีพเราใส่ไว้ตลอดเลยห้ามถอด จนกว่าเราจะขึ้นฝั่ง ถ้าเราตกไกลๆเราจะมีรถกอล์ฟคอยบริการเราอยู่
ครับผม
ไม่ต้องกลัวว่าเดิน
ครับผมเดี๋ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวมารับฮะ
ใช่ครับผมเขาจะมองคนตกตลอดเวลาแค่นี้เองแล้วก็เวลาเล่นเรามองทางด้วย
ค่ะ
เราจะมีทั้งอุปกรณ์ หรือว่าคนตกข้างหน้าเรา ถ้าเราจะชน อุปกรณ์หรือว่าชนคนอื่น ให้เราปล่อย handle เลย ก็คือปล่อยไม้ที่เราเล่นอยู่ออกไปเลย
ปล่อยฟรีไปเลยปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าเสมอโอเคเอาจับไปฮะโอเคเรา
ใช่ ใช่ครับผม ครับ
แค่นี้ใช่ไหมฮะโอ
สี่คน
ครับผม
เคก็สติแล้วกันงั้นดีกว่านะฮะ
ค่ะ
มาพร้อมแล้วเอ้ย
โอเคไปเลย
บึดจำบึดแต่บึดจำบึดบึดจำบึด
ลงไปแล้ว
โอ้โหบอลหนักนะเนี่ย
อ๋อพอเสร็จแล้วต้องไปไหว้
สู้เว้ย
ไป
เฮ้ยเขาทำได้เขาทำได้เขาทำได้โอ้โหโตขึ้นโอ้โหนึกว่าเจ็ตสกี กระเพื่อมด้วย อะไรคืออะไรกระเพื่อม นะฮะรีวิวนะฮะบอกแล้วเป็นไง
สุดยอดมากครั้งแรกครั้งแรกจริงๆ
โอ้ มันจริงๆมันจริงๆนะ
แต่ขอครั้งเดียวนะคะ
ครั้งเดียว
อ๋อถ้าเราเหวี่ยงไม่เป็นมันจะหลุดเลย
ใช่ต้องตีโค้ง
แต่ถ้าเราตีโค้งเป็น
ไม่ ถ้าไม่เข้าทุ่นเนี่ยมันจะกระชากทันทีเลยเชือกหย่อน
อ๋อเราต้องตีตัวเองให้เข้าทุ่นให้ได้
เวียงซ้ายก่อนจะถึงทุ่นเวียงแขน
เชือกมันเหมือนต้องให้เชือกเคเบิลมันตึงตลอด
เหวี่ยง
เนี่ย
เวลา
ซ้าย
อย่างเนี่ยสุด jigger ตัวเนี้ยปลายเหวี่ยงตั้งแต่ตรงเนี้ยปลาย jigger เนี่ย
อ๋อเพื่อเข้าทุ่นมันจะได้เหวี่ยงได้
ครับ แล้วเหวี่ยงซ้ายบอร์ดมันจะเลี้ยวไปทางขวาไง
นะใครมาเล่นจะได้เตรียมตัวดีๆนะ
อ๋อเราต้องเหวี่ยงซ้ายให้ได้ แต่เราไม่เหวี่ยงซ้ายเนี่ย
ครับต้องเหวี่ยงก่อนถึงทุ่นให้มันเข้ากลางทุ่นแล้วมันจะไม่กระชาก
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
ครับ
ครับผมกว่าจะได้ดีก็ผมลองผิดลองถูกทำมาหลากหลายกว่าจะได้สูตรที่ดีที่สุดที่ให้ทุกคนได้ใช้กันในตอนนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ช่วงคนเฮงพิชิตทอง
สวัสดีครับริวครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับช่วงคนเฮงพิชิตทอง และตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่หัวหินของเรานั่นเองนะฮะวันนี้ครับริวมาหัวหินเนี่ยไม่ได้พามาหาหอยแต่อย่างใดอย่าเพิ่งร้องเพลงตามกันไปนะวันนี้ริวมาหาผู้โชคดีนะฮะที่จะเป็นคนเฮงพิชิตการ์ดทองนะฮะการ์ดทองนะฮะทองแท้จากห้างทองจินหัวเฮงเยาวราชนะเดี๋ยวใครจะเป็นผู้โชคดีสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราตามกันมาเลยดีกว่า และในภารกิจวันนี้นะฮะเราจะตามหาคนเฮงนะที่มีฮวงจุ้ยตรงกับที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองนะครับนั่นก็คือการมีสีฟ้าอยู่ที่ตัวนั่นเองเราจะหาผู้โชคดีคนนี้3ท่านนะครับเพื่อมาร่วมกิจกรรมของเราเพื่อชิงทองตรงนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าผู้โชคดีของเรา3ท่านจะเป็นใครบ้างตอนนี้ริวเห็นทะเลแล้วขอบอกว่าขอลงทะเลสักหน่อยดีกว่า คุณผู้ชมฮะตอนนี้เหมือนผมเจอคนเฮงคนแรกของผมแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าพี่เขาจะเล่นกิจกรรมกับเราหรือเปล่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับพอดีผมมีทองจากจินหัวเฮงเยาวราชมาแจกพี่นี่อยากให้พี่ร่วมเกมกิจกรรมกับเราหน่อยสะดวกไหมฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาร่วมกิจกรรมกันดีกว่าครับไปตามผมมาเลยตอนนี้ฮะลมแรงมากถือว่าแรงจริงๆนะโอ้ตัวเล็กตัวเล็กมานี่มานี่มานี่ ผ่านพอดีเลยนี่พี่มีกิจกรรมให้เราเล่นสนใจเล่นกับพี่ไหม วันนี้แมสเราสีฟ้าพี่ถือว่าเป็นผู้โชคดีของเราเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกับพี่กันดีกว่าโอเคขอบคุณมากครับโอเคคุณผู้ชมฮะมาทะเลนะฮะสิ่งที่พลาดไม่ได้คือข้าวเหนียวส้มตำนั่นเองนะสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พี่ใส่เสื้อสีฟ้าเป็นคนเฮงของผมเลยผมมีกิจกรรมมาเล่นด้วยกันพี่แจกทองจากห้างทองจินหัวเฮงเยาวราชโอเคฮะร่วมสนุกกับเราเนาะไปเดี๋ยวเราไปร่วมสนุกกันดีกว่าครับผมไปครับคุณผู้ชม แล้ววันนี้เราก็ได้ผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมแจกทองจากห้างทองจินหัวเฮงเยาวราชแล้วนะครับผมกิจกรรมวันนี้ง่ายๆนะฮะเพียงแค่เราจะพูดพร้อมกันนะครับว่าห้างทองจินหัวเฮงเยาวราชและลากเสียงให้ยาวที่สุดนะฮะลากเสียงให้ยาวที่สุดใครเสียงยาวสุดรับการ์ดทองจากจินหัวเฮงเยาวราชไปเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นคนเฮงในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มพร้อมกันรอบนี้เตรียมพร้อมนะฮะ พร้อมนะครับ3 2 1ห้างทองจินหัวเฮงเยาวราช ไปแล้วหนึ่งนะคุณผู้ชม และเรียบร้อยฮะเราได้ผู้ชนะของเราแล้วโอ้โหสุดยอดมากลากได้ยาวสุดในโค้งสุดท้ายพอดีเลยนะมีเสียงจังหวะโชกนิดหนึ่งด้วย รางวัลนะครับเป็นการ์ดทองนะฮะจากจินหัวเฮงเยาวราชนะครับผมเป็นของรางวัลสำหรับคนเฮงพิชิตทองในวันนี้นั่นเองนะครับ รับของรางวัลกันไปเลย แล้วโอกาสหน้านะฮะเราจะพาคุณผู้ชมไปพิชิตทองที่ไหนอย่างไรนะฮะอย่าลืมติดตามกันในคนเฮงพิชิตทอง by ห้างทองจินหัวเฮงเยาวราชสำหรับวันนี้ลิวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนช่วงโดยห้างทองจินหัวเฮงเยาวราช
เย้ เป็นยังไงบ้างทุกคน
บอกได้เลยว่าวันนี้สุดยอดมาก
ต้องบอกว่า มันไม่ง่ายอ่ะ
ใช่
มันต้องใช้กำลังแขนพอสมควรเลยนะครับแล้วสำหรับบอสเป็นไงบ้างครับ
ก็เฉลยเลยนะครับผมก็ มาครั้งแรกเหมือนกันเปิดซิง
เปิดซิงด้วยกันเนี่ยหมดเลย
ซิงตัวเองงั้นเหรอ
หนูโดนเขาหลอกจริงๆ
แต่มันนะแต่มันนะ
แต่ต้องขอบคุณจริงที่ได้นัดมาได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆ
ใช่
ครับผม
สนุกดีครับ
ทุกครั้งมีครั้งแรกเสมอครับเหมือนกันครับการทำ BP ของผมเนี่ยครับก็กว่าจะได้ตัว BP Serum ไลโคปีนออกมาขึ้นมาเนี่ยขายของนะขอขายของแรกเลยครับผมกว่าจะได้ BP ก็ผมลองผิดลองถูกทำมาหลากหลายกว่าจะได้สูตรที่ดีที่สุดที่ให้ทุกคนได้ใช้กันในตอนนี้นะครับผมแดงจากแดดแน่นอนเป็นเรื่องของการเน้นของการบำรุงนะครับผมและที่สำคัญนะครับปกติแล้วเนี่ยครับผมขายอยู่ที่ขวดละ590 บาท แต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่ที่199 บาทเท่านั้นเองต่อขวด
ต้องรีบสั่งซื้อตอนนี้เลย
ใช่ครับผม
ขวดใหญ่ๆมัน
500 ml ครึ่งกิโลกรัมนะครับครับผมได้แค่199 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่ สนใจอยากจะสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเราก็ยินดีจะต้อนรับทุกคนเลยเข้ามาเป็นสมาชิก BP ของเรานะครับโดยที่ถ้าสนใจจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้ข้างล่าง
หน้าจอ
ใช่ครับผม
ครับก็ต้องบอกว่าส่งเสริมสนับสนุนมากเลยสำหรับใครที่กำลังหางานพาร์ทไทม์เนาะหรือว่ากำลังตกงานก็
แล้วก็ส่งต่ออาชีพดีๆให้กับคุณผู้ชมที่กำลังดูรายการอยู่นั่นเอง
ถูกต้องครับแล้วก็ที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้แอบได้ยินเขาคุยกันด้วยนะบอสเนี่ย เวลาทำงานเนี่ยเขาแบบตั้งใจมากเลยนะเขาเป็นคนแบบจริงจังมากจะไม่ได้ขี้เล่นเลยแล้วก็มีความตั้งใจทุกอย่างในการทำก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับนะครับแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านลองแบบเป็นกำลังใจอุดหนุนลองไปใช้ดูก่อนสักขวดหนึ่งถ้ามันดีก็ซื้อซ้ำไป
มาเปิดบิลแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายวันหนึ่งคุณจะกลายเป็นนักธุรกิจในอนาคตก็ได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับบอสการ์ดนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะและที่สำคัญต้องขอขอบคุณสำหรับสถานที่ดีๆแบบนี้กับไทย Wake Park นั่นเองค่ะนะคะและต้องขอขอบคุณเลยนะคะสำหรับ BP Serum ค่ะ
ครับผมรวมถึงพเวทครบเครื่องเรื่องเชื่อมตัดเราสันทัดเรื่องเครื่องมือช่างครับและเราเดินทางโดยรถมือสองคุณภาพเหนือราคาต้อง Honda Speed
และขอขอบคุณครับผมห้างทองจินหัวเฮงและขอขอบคุณด้วยครับผม Deco Wall Designer ครับ
ครับผมติดตามรายการ Follow Us
ตามเรามา
ตอนต่อไปเราจะไป Follow ที่ไหนก็ห้ามพลาดที่นี่เวลาเดิมวันนี้เราทั้ง 4 คนลาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สดชื่น
ไปเราไปด้วยกัน ตามเรามา Follow us.